สวัสดีครับ วันนี้ผมเจอแมวในตำนาน ซึ่งมันจะอัดผม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ไงอู้ หลับมีหวังหลับแน่นอน แมว แมวในตำนานเหรอ โอ้จะตายเอาแป๊บนึง คน ขอหิวหน่อยเพื่อน ขอหิวหน่อย ขอหิวหน่อย โอเค ค่อยชั่วขึ้น เยอะ โอเคก็พบ แมวไปแล้วนะครับ แมวอยู่ไหนอะเนี่ย นักหนา โอเคมันอยู่แถวๆไหนนะ ไม่เจอเมื่อกี้ อ้าว หายไปแล้วเหรอ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง เฮ้ยแมวในตำนานอยู่ไหน นี่หาไม่เจอ อ่าเออก็ขอจบเท่านี้ครับ แค่มาแคสให้ดูเฉยๆว่าเจอแมว <laughs>